อ่าพี่น้อง วันนี้ก็มาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยก่อนสิว่าข่อยอยากเว้าไทยกับพระเจ้าข่อยก็เว้าบ่ชัดเนาะเว้าบ่คล่องเว้าลาวนี่ล่ะเฮ็ดใดเฮ็ดใดกันนี่ เว้าก็มื้อนี้ก็อยู่เรือนเนาะพี่น้องเด้อก็สิมาเฮ็ดปุ๋ยหมักอีกคือเก่าเพราะว่ามันมันมันได้รอบคือแบบว่าสามมื้อสี่มื้อไงพี่น้องสามมื้อสี่มื้อข่อยก็สิเก็บกวาดใบไม้แล้วก็เศษฟางเศษฟางแล้วก็ขี้ควายที่เราขี้ถิ่มไว้ซั่นแหม เออ ที่เราขี้ถิ่มไว้ขี้ข่อยก็สิตักไปใส่กับกล่องปุ๋ยแหมพี่น้องมันได้รอบมันแล้วสามมื้อสี่มื้อแล้ว ก็เลยมื้อนี้ก็ได้รอบก็เลยต้องมาเฮ็ดอีกพี่น้องเพราะว่า มันถ้าแม่นเราบ่เฮ็ดมันก็รกอะพี่น้องแบบเศษฟางที่เขากินเหลือนี่แหมแล้วขี้ที่เขาถิ่มๆไว้จั่งซั้นน่ะนะเห็นบ่พี่น้องเขาพู้นนะเนาะพู้นหลายหลายกองแล้วบ่ถ้าแม่นเราบ่เก็บบ่กวาดมันก็บ่น่าเบิ่งไง คือว่ามันมันได้รอบได้หยังเราก็เลยต้องให้เพิ่นอยู่เรือนแล้วเราก็สิเก็บกวาดเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมันรกมันหยังละใบมงใบไม้หยังทุกอย่างเนาะเพราะว่าเรือนนี่มันมีแต่ใบไม้ไงเราก็เลยต้องมาทำความสะอาดพี่น้องกวาดแล้วก็หมักไว้ตอนแรกข้อยก็คิดว่าข้อยสิอันนั้นแหละแต่อันนี้คิดไปคิดมาถ้าแม่นว่าข้อยปิดไว้บ่ปิดบ่หยังมันก็สิเป็นอย่างอื่นเนาะพี่น้องเราก็เลยต้องมานี่นำก็พอดีเอาฟางให้เจ้านายเพิ่นเสร็จนี่ก็เลยมาเปิดน้ำเบิ่งเรื่องของน้ำของหยังแล้วก็สิมาเก็บไอ้ดูแลทำความสะอาดรอบๆให้เพิ่นถ้าแม่นเราเฮ็ดให้มันสะอาดมันก็น่าอันนั้นเนาะบ่เฮ็ดบ่สะอาดมันก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันบ่สบายหูสบายตาแล้วอีกอย่างหนึ่งแบบไอ้ต้นไม้ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้หล่นไงพี่น้องแม่นเราบ่กวาดบ่หยังนี่เบิ่งบ่ได้เราต้องกวาดกวาดก็บ่เคยจุดนำเขาดอกมีแต่เอามากอง เอามากองเฮ็ดปุ๋ยอย่างที่ว่านั่นแหละ ปุ๋ยก็มีมีหยังดอกมีใบไม้มีขี้ควาย แล้วก็เศษฟางที่เพิ่นกินเหลือจ้ะก็สิเฮ็ดจั่งซั้นแหละเพราะว่าแม่นเราบ่เฮ็ดมันก็รกรกแรงลงน้ำเนี่ยจ้ะแบบขี้แบบนี้เห็นบ่เนี่ยถ้าตัวใดมันแห้งมันอันนั้นเป็นอันนั้นมันก็เป็นภูตัวใดที่บ่แห้งเขาก็ตักใส่เลยแหล้วบ่แม่นว่าสิบ่หยังเด้อพี่น้องเลยคือตักใส่เลยบ่ต้องรอมันแห้งเดี๋ยวมันไปแห้งในนั้นของมันเองก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละเอาบ่เฮ็ดมันก็บ่น่าเบิ่งเนาะแถวๆนี้มันเป็นทางเข้าทางออกนำแขกก็มาเยี่ยมดู๋คันแม่นเราบ่เฮ็ดมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเพราะว่าคนพ่อค้างัวพ่อค้าควายเลาก็มามานั่นดู๋นะพี่น้องเราก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดให้มันสบายหูสบายตาเขาว่า มีหลายเจ้าเลาเข้ามาเลาค่ะไอ้เรื่องงัวเรื่องควายเรื่องราคาเลาเข้ามาเลาให้ถูกหลายข้อยก็บ่ขาย มันสิแม่นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยไอ้งัวควายควายโตละจักบ่รู้ว่าจักจักโลมาให้โตบ่พอหมื่นแหมหมูบางโตยังเขาได้เกือบหมื่น หมูตัวน้อยๆหนึ่งสองร้อยสามร้อยโลเขาก็ยังได้เกือบหมื่นไอ้ควายเฮาโตเฮาได้ไดนี่บ่ขาดสี่ร้อยห้าร้อยโลสิมาให้โตละหมื่นข้อยก็โอ๊ย ก็เลี้ยงมันไว้จั่งซี้ล่ะให้มันออกแม่แพร่ลูก นี่ดอกมะขามเทศให้มันออกแม่แพร่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเลี้ยงสบายสบายน่ะเพราะเขาของเขามีชีวิตอยู่จั่งซี้มันบ่รู้จักเน่าดอกเลี้ยงไปเรื่อยๆแม่นเขามาให้ราคาที่เราพอใจเราก็ปล่อยแม่นเขาบ่ให้ราคาที่เราพอใจเราก็บ่ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ก็บ่เคยว่าพ่อค้าเพิ่นเดะผู้ใดเพิ่นมาเพิ่นให้เท่านี้ข้อยก็บอกว่าโอ้งั้นข้อยบ่ทันขายดอกข้อยก็ว่าแค่นี้แหละบ่แม่นว่าเลามาให้ถูกสิด่าเลาซาเซฮีโร่เด้อพี่น้องบ่เคยบ่เคยด่าพ่อค้าเลาดอกมันเป็นเรื่องของเขาเอิ้นหยัง เป็นเรื่องของธรรมชาติที่แบบว่ามันมีการต่อรองมีหยังเนาะพี่น้องข้อยเข้าใจตรงนี้อยู่ ถึงพ่อค้าเลามาว่าเอ้าห้าตัวนี่ข้อยให้เจ้าหกหมื่นข้อยว่าเออซั้นข้อยก็มานั่งบ่ทันขายดอกว่าคือเราบ่พอใจราคาเราก็ปฏิเสธไปดีๆบ่เคยด่าบ่เคยว่าหยังเลาเดะมันก็คือจบกันไปแค่นั้นเพราะเราบ่เคยเครียดบ่เคยหยังมันเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะเขาเป็นพ่อค้าเขาก็อยากได้ราคาถูกไอ้คนขายเขาก็อยากได้ราคาที่เราพอใจมันบ่พอใจเราก็บ่ขายก็แค่นั้นเองพี่น้องเอ้ยบ่มีเรื่องมีหยังที่แบบต้องไปว่ากันหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ยอมรับว่าเพิ่นมาขอซื้อถูกโพดเราก็บ่ขายก็แค่นั้นเองพี่น้องเอ้ยก็เลยเลี้ยงไว้เลี้ยงมันหลายๆเป็นร้อยๆโตสองร้อยโตพู้นน่ะเออคันบ่มีคนมันให้ราคาที่ถูกใจเราก็บ่ทันปล่อยแค่นั้นเองที่สิมาอ้างว่าถูกบ่ถูกว่าเขียงเนื้อมันถูกข้อยไปซื้อมีแต่สองร้อยห้าสิบบ่เห็นมันลงจักเทื่อเขียงเนื้อเออก็มาอ้างมาบอกเราว่า มีบางคนมาไอ้ควายข้อยเป็นสาวแล้วประมาณสองหลามสามร้อยโตเอ้ยสองสามร้อยโลเนาะข้อยบอกว่า ไอ้คู่เผือกนั่นคู่เผือกสาวหนุ่มหนุ่มสาวนั่นข้อยขายสามหมื่นเจ็ดมาให้ข้อยแปดพันข้อยก็เงียบปึ๊ดแต่ข้อยบ่เว้าต่อ <laughs> แต่ก็เรื่องของเพิ่นเราก็บ่ว่าหยังดอกเพิ่นไปซื้อวันไหนได้ก็ให้เพิ่นไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่เราก็บ่พอใจเราก็อยู่ของเราจั่งซี้ล่ะเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์นี่ก็สิว่าสิเฮ็ดงานล่ะพี่เด้อพี่น้องเด้อเก็บกวาดใบไม้กับตักขี้ควายหมักเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์แค่นี้มาเถอะวิถีชีวิตบ้านเรามันก็มีหยังหลากมันก็บ่มีหยังหลายเนาะสบายๆเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยก็เซามันก็เฮ็ดก็แค่นั้นล่ะนี่กำลังมันเนาะพี่น้องเนาะเอาแค่แค่นี้แหละจ้าสวัสดีทักทายกันค่ะ